มาจ้า คลิปนี้เราก็จะพามาถอนเรดิชไปกินกับลาบงัว ใครลาบงัวมาเอาเด้อ ผักเรดิชไปกินกับลาบงัว นี่นะจ๊ะ ยังไม่โตเต็มที่ แต่เราต้องกินตอนเด็กๆ นี่แหละ ขนาดคนยังอยากกินเด็กเลยเนาะ คนยังว่า โอ๊ย อยากกินเด็กพะนะ วัยรุ่นอ้อๆ ผักเราก็จะกินอ้อๆ เหมือนกัน นี่กำลังงาม นี่นะจ๊ะ แรดิชนะจ๊ะ ไม่ใช่ของลิงนะจ๊ะ ป๋าบอก <laughs> เอาไปกินกับลาบงัวเด้อ ใครอยากได้มาเอาเด้อ ปลูกไว้ชม ชื่นชมเฉยๆ นะ ไม่ได้ปลูกไว้กิน นี่นะจ๊ะ นี่เราก็จะถอนให้ดูเลยว่าของเราจริงๆ มีสามอย่างเลยปลูกด้วยกัน นี่ก็จะเป็น นี่จะไปทำสลัด ไปกินกับลาบงัวเนาะ เย็นนี้ นี่นะจ๊ะ ใบกับต้นเขา บางคนก็จะเอาใบไปคั้นส้ม กำลังจะโต มีสามอย่างเลยปลูกด้วยกันเนาะ หัวแบบนี้ มันไม่โตอ่ะ เรารีบ เรารีบ เราก็จะกินเด็กก่อนนะ <laughs> กินเด็กก่อนเด้อ เรดิชเด็ก โอ้ เรดิชเด็กคนนะ นี่นะจ๊ะ วันนี้ก็จะถอนก่อน เอาจักกำไปกินกับลาบ ทำสลัดเนาะ นี่กำลังงาม หลังจากที่ได้ฝน ว้าย ตายแล้ว อันนี้เล็กเกิน ทำยังไงล่ะบัดนี้ เจ้า ขี้เกียจเดิน ขี่มอไซค์เข้ามาเลยสวน <laughs> นี่นะจ๊ะ ไปละเด้อ มาเก็บแรดิชไปกินกับลาบงัว ใครอยากได้มาเอานะจ๊ะ นี่ <laughs> เหมือนของลิง เหมือนตูดลิงพะนะ โอ้ย ป๋าเนาะ ป๋าจัน โอ้ย จะมีคนกล้ากินผักไหมเนี่ย ถ้าพูดอย่างเงี้ย นี่แบบหัวยาวๆ ไม่งามเท่าไหร่ นี่กำลังเล็ก เราจะกินตอนมันเด็กนะจ๊ะ แก่แล้วเราไม่กิน บายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ มาเอาแรดิชมาฝาก แรดิชมาฝาก คลิปหน้าอาจจะหัวใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้เพิ่งจะผ่านฝนผ่านหนาวมา บายบายนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า สวนแรดิชเรา <laughs> กำลังงาม